บัดนี้นาวกาภิกษุน้อย แนวนำส่งผู้บวชใหม่ โอ้ยพวมเรียนท่องภาวินัยกฎระเบียบแบบเบื้องให้จักหูแม่นหอมทาง นา ละยิน คำจามาเอ่ยอ้างของยาพ่อยมเศรษฐี ผู้มีน้ำติมพาโลมาลายเลี้ยงน้อยยัง เบีย ไม่ให้เหลือพระธรรมเจ้าแม่นับปางน้อมังมูล แม่ใหญ่เอ้ยเอาให้เปิ้นแผ่นขาวนั่นก็มองแปดเปื้อนเฟือนให้โค้งไว้ใส่โยม เจริญพรท่านผู้ชมและผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังสดับรับฟังทางเพจวาทธรรมเสียงทองกับรายการวาทธรรมพาสัญจรมื้อนี้อาตมาพระมหาเกี่ยวเดินทาง ไปงานนิมนต์งานด่วนด่วนกระด่วนอีหลีแม่ใหญ่เอ้ยวางสายเจ้าภาพแล้วก็แม่นเดินทาง ไปเทศอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูบ้านชมพูทองตำบลเมืองใหม่พุ่นละ ญาติโยมคุณแม่หยังบ่ล่ะลืมชื่อเพิ่นแล้วผู้เพิ่นเป็นแฟนคลับ ทางวาทธรรมเสียงทองเพิ่นกับอาราธนานิมนต์มื้อนี้เทศกับอาจารย์มนตรีและอาจารย์สดใสน้อยเมืองขอนแก่น เดินทางตอนนี้ก็มาฮอดอันบ้านอัน มาเส้นลัดต่อพี่น้องมาเส้นบ้านโคกโนนปอแดงนี่แม่นตอนนี้ฮอดบ้านโคกแล้ว มากับโซเฟอร์ผู้เก่าผู้เดิมมื้อนี้หลวงพี่โอก็มานำตัวมื้อนี้ <laughs> เดินทางแผนกถ่ายรูปแผนก คอตูมเก็บภาพ <laughs> ภาษาในคำว่าแผนกคอนวอย เอาเดินทางพี่น้องเดี๋ยวญาติโยมทั้งหลายถ้าไปติดตามทาง YouTube บ่จะเป็นทางเพจวัฒนธรรมเสียงทองแล้วก็ หลายๆครูบาอาจารย์ที่นำมาเทศน์ให้พี่น้องเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอีสานบ้านเฮา บางบ้านเพิ่นเสียหรือว่าเพิ่นจากเพิ่นตายด้วยจังซี่เพิ่นก็โทรมนต์พระไปเทศน์ ไปฉลองศรัทธาญาติโยม บางบ้านเพิ่นก็จ้างหมอลำบางบ้านเพิ่นก็นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าไปแสดงธรรมให้ ธรรมะด้านสติปัญญาหลายรูปแบบพี่น้อง ว่าจะเป็นธรรมะอานิสงส์ก็มีธรรมะ ภาคสรพัญญกถา ภาษาหนึ่งก็ว่าเป็นธรรมะบันเทิงก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันฟังแล้วผู้มักในรสเสียงก็มีผู้มักในรูปก็มีผู้มักใน ธรรมก็มีก็แล้วอยู่ที่การใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางอยู่พี่น้อง โอ้ รถอ้อยก็ได้หลายพี่น้องปีใหม่ค่อยไปค่อยมาเดี๋ยวใส่พี่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งถนนหนทางพู้น ค่อยไป ช่วงนี้ก็มันรถหลาย ปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พี่น้องผู้เดินทางจากกรุงเทพมหานครเด้อ ก็คอยระมัดระวัง โอ้ อันตรายซาเล้ง คอยระมัดระวัง ได้ยินข่าวว่าทางถนนสัญจรเส้นหลักของกรุงเทพอุดรนี่ รถอยากแน่นพอสมควรอยู่ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเฮาก็เดินทางจากหม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานวันหยุดยาวเนาะ ปีใหม่ก็อยากมายามบ้าน ผู้ลางคนก็ว่าปีใหม่จั่งค่อยสิได้มาบ้าน มันก็เลยหลายแหน่จักหน่อย ช่วงนี้ก็ส่ำมดแตกฮางหัวพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้ก็จะไปเทศน์เรื่องกองบุญนี้ส่งให้วิญญาณแม่ตายไปบ่ได้กินข้าวแจก โดยท่านอาจารย์สดใส แล้วก็อาจารย์มนตรี อาตมาพระมหาเกียวหล้า โค้งคือเป็นตาย้านแท้ มีรถบ่ โอ้ มันอันตรายนำรถอ้อยนี่เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ฮอดหน้าเขาเจ้าตัดอ้อยพี่น้อง ระมัดระวังแหน่จักหน่อย ช่วงนี้ โอ้ มันใกล้ลานอ้อย โรงเทียนอ้อยเขาเจ้าตัวนี้ โชเฟอร์ผู้เก่าผู้เดิม น้องบาส น้องบัส ผู้เดินทาง พาไปเทศน์ไปหั้นไปนี่แม่นผู้นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งทางหน้าแล้วมาเบิ่งหน้าผู้เว้าบัดนี้ <laughs> เบิ่งทางหน้าแล้วมาเบิ่งทางหลัง มาเบิ่งหน้าผู้เว้าบัดนี้พี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศชีวิตนี่มันเดินทาง แขนอยู่บนเส้นด้าย ขาวิดดินละคิดย้านโลดเด้พี่น้องเนาะ ขาวิดดินละคิดย้านโลดเด้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ปลอดภัยไว้ก่อน พี่น้องคุณผู้ฟังอยู่ทางบ้านคือกัน ไปไสมาไสก็ขาดไม่ได้คือสติเด้เนาะพี่น้อง ขาดไม่ได้คือสติ ขับรถขับลานี่ คันบ่มีสติก็ไปเตลิดเตเลยเด้ พี่น้องย่างอยู่บ้านคือกัน คันตกขาบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังก็ตำตอก็เบิดสติสตังค์ไป เกิดนั่นเกิดนี่ได้ เอา พี่น้องเฮาทั้งหลาย จั่งไปติดตามทางเพจวาทธรรมเสียงทองกับรายการวาทธรรมพาสัญจร มื้อนี้อาตมาพระมหาเกี่ยว ก็บ่มีหยังหลายดอก มาทักทายพี่น้องด้วยความคิดฮอดคิดถึงผู้ติดตามทางวาทธรรมเสียงทองเด้อ อนุโมทนาทุกหม่องทุกบ่อน คอมเมนต์กันเข้ามา ฟังจากไส สัญญาณชัดดีบ่ พระคุณเจ้าเทศน์เป็นใด พี่น้องอยากฟังเรื่องใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เอา เจริญพร อยู่ดีสำบายกันสู่ผู้สู่คน